สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมา react เพลงของวง ทู พี เอ็ม นั่นเองนะคะ
ใช่ ในที่สุดก็ comeback แล้ว
มาแล้วจ้า อู้กี่ปีก็ไม่รู้อะ
นานมาก โอ้และครั้งนี้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันทุกค่นเลย
ใช ครบทุกคนเลยหกคนเนาะ
อ่ะอย่ารอช้าค่ะ
ใช่ไหม
เราไปฟังเพลงกันดีกว่า
ชื่อเพลงว่า Must เนอะใช่ปะฉันจำชื่อเพลงไม่ได้
คิดว่าใช่ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
โอ้ยยอง <laughs> รู้เลยนะคะหล่อมากอะอ๋อเขามีซับด้วยเราเปิดไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
อูยองโล ได้
อืม
อืม เป็นลุคแบบ daddy อะไรอย่างงี้
โอ้ย
โอ้โหแทคยอนว่าไม่ได้เลยนะจ๊ะ
โอ้ โอ้ยหน้าดีมาก
อื้อหือ
ว่าไม่ได้เด้อดีทุกคนเลย
คนที่อายุสามสิบแล้วนี่คือเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยสินะ
มีความแบบโอ้
โอ้
อันนี้อึนเคถูกไหม
อืม
โอ้ยทำไมอูยองหล่อจังวะแต่หล่อทุกคนเลยโอ้ยซันสตอมเนาะฉันลืมชื่อแล้วว่านานมากอ่ะ
ใช่
เออ
จินโฮก็หล่อมาก
เออโอ้ยใจแบบเขินนะ
แบบลุค daddy อ่ะ
อืม
눈앞에서 난 몸둘 바를
อ่า
정 신 못 차려 널 본 내 맘은 Coffee, shopping, driving, helping, cooking, wine 괜찮아
อุ้ย
끝이 가는
จุนโฮใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้คือจุนโฮ
โอ้โหโอ้ยเขินไปหมดเลยโอ้ยตายมาแอบอยู่มองเซ็กซี่ปะ
เออเซ็กซี่นิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรอย่างงี้
อืม
느끼는 걸 그녀도 한 번쯤 느껴봤으면 해. 그냥 걷는데 빛이 나는 모른 척 비켜가면 안 될 것만 같아서
เอาจริงป่ะ
해야
ฉันน่ะไม่ได้อ่านซับเลย <laughs> เพราะว่าฉัน โอ๊ยทำไมอุ้ย
아무 말이나 어떤 이유가
โอ้โอปป้าดีกันมากเลยค่ะ
อืม
너를 좀 더 볼 수 있게 너를
อ๋อความรักในวัยเด็กของพวกเรา
우리가 될 수 있게 꼭 해야
ทู พี เอ็ม น่าจะสมัยเราอยู่มต้นป่ะ หรือว่าปหกอะ
มอต้นก็บอก
มต้นเนาะ
อืมกูว่ามอต้นแหละ
ใช่ไหม สั้นไปเอาจริง น่าจะยาวกว่านี้
คือแบบ ดูความ daddy ของทุกคนแบบเพลินมาก
เขินมากแหละฉันไม่ได้อ่านคำแปลเลย เพราะว่า
คือฉันน่ะอยากจะอ่านคำแปลเว้ยตอนแรกอะแต่แบบ โอ้โห
โอ้ไม่ได้อ่ะ
ความหล่อขึ้นมาฉันก็อืมดูหน้าอืม
เขินไปหมดเลยงง
เฮ้ยแต่เพลงโดยรวม feel มันก็แบบ
feel ดี
เหมือนแบบเราถูกจีบ
อืมแต่ว่าจริงๆเราไม่ใช่
อืม
<laughs> นะคือแปลไม่ได้โดนจีบนะ เหมือนโดนว่านิดนึงปะหรืออะไรสักอย่างไม่รู้
ต้องอะไรสักอย่างอะเหมือนแต่แบบว่าเหมือนแบบถ้าเราดูแค่
เออ
เอ็ม วี เราก็จะกูอยากเป็นผู้หญิงคนนั้นจังเลยอะ
อืม ยอมอ่ะ ไม่ว่าเธอจะพูดอะไรฉันก็ยอม โอ้ยนี่ดีอ่ะ
คำหล่อดีมาก
ไม่หล่อทุกคนเลยอ่ะ นี่สินะ นี่สินะ daddy ของจริง
เออแบบแต่ดีมาก แต่เราชอบชุดที่ใส่นี่นะ
สูทปะฉันชอบตอนใส่สูท
มันมัน มันก็มัน
ที่ไม่ที่เป็นแบบ
ที่แบบเสื้อเชิ้ต
ที่ ที่มีไทเชิ้ตใส่ไทไทเลยใส่ปะวะไม่ได้ดูด้วย
คือมันมีจุนเคที่ใส่แบบสูทไง
เป็นโฟกัส
แต่ว่า
เออ
ฉันชอบตอนที่มันเป็นเซตยืนเรียงกันอะช่วงตอนเปิดเออคือแบบ
ตอนแรก อืมอืมตาย
โอ้ คือด้วยลุคด้วยอะไรทุกอย่างคือดีดีมาก
ใช่ถ้าเต้นก็แอบเซ็กซี่เบาๆเออ
ใช่ มัน feel ให้ความรู้สึกเหมือนเพลง มันชื่อเพลงอะไร My House หรอ หรืออะไรสักอย่างอะ
จำไม่ได้ละ
ที่มันจะที่มันจะเดินไปข้างหน้าแล้วมันก็จับอันนี้แล้วก็เดินถอยกลับจำจำชื่อเพลงไม่ได้แต่เป็นของ
โอ้ ฉันจำไม่ได้แล้ว
ทูพี เอ็ม เนี่ยแหละเออก็เลยแบบอืมแต่โดยรวมคือดี
เออ
ใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะก็
ไปฟัง
ไปฟังกันไปปั่นวิวให้หนุ่มๆ
ใช่เขาเพิ่งปล่อยมาวันนี้
ใช้คำว่าหนุ่มๆ ไปปั่นวิวให้โอปป้ากันนะคะ
พี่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 ๆของเราทั้งหลาย
อืม
แล้วเขาก็ได้กลับไปฟอร์มวงด้วยกัน
เออ
ครบทุกคน
จริงๆเหมือนน่าจะมีอีกหนึ่งเพลงแต่เราไม่รู้ว่าเขาปล่อย เอ็ม วี มาแล้วหรือยังที่เรายังไม่ได้ลองกดดูนะคะ แต่ว่าวันนี้เราคงจะ react แค่เพลงเพลงเดียวนะคะ
ใช่ อันนั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยไปดู
ก็ เออใครที่ยังไม่เคยดูอย่างที่บอกนะคะ ก็เข้าไปดูกันได้จ้า วันนี้นะคะ เราสองคนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย